สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดี พบกับผมคือเก่าครับผม ต้อมแซ่บครับผม ในช่อง NuraZabXZab Family ครับ มื้อนี้ก็เสนอเมนูพี่น้อง เมนูจวดจาด เมนูแบบเผ็ดจับใจเลยพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ใส่พริกสวนหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็ได้อหย่างก็เอิ้นจีโปม จีนายใหญ่นะพี่น้อง เขียดทอด แคบหมู แล้วก็ผักชีนี่ครับ แล้วก็ของแก้เผ็ดพี่น้อง ลูกชิ้นนึ่ง นึ่งลูกชิ้นพี่น้อง เมื่อกี้นี่ครับ ไปจัดมานี่ครับ เขียด เบิ่งเขียด เขียดอีโม่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเขียดอีโม่บ้านเฮาเลยพี่น้อง จีโปมจีนายมันคือตัวใหญ่เลยบูพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง มาครับ บัดนี้ ก่อนอื่นก่อนไหน ก็ขอขอบคุณพ่อพี่น้องที่เขามารับชมรับเบิ่ง ฝากพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมทุกๆคลิปด้วยนะครับพี่น้อง มาครับ มาลงมือกันครับ เสนอมื้อนี้ครับ ตำข้าวปุ้นครับ มาลงมือเลยครับ เชิญครับ เชิญครับ ก่อนอื่นใส่มือนะพี่น้องนะ โอ้โห น้อง โอเค เมนูนี่แบบสุดอีหลีพี่น้อง สุดครับ มาครับ มาแซ่บๆ กัน มาเผ็ดนำกันพี่น้อง น้อง แล้วก็มา แล้วก็ อ้าว พริกลงไปพี่น้อง ฆ่าเชื้อโรค น้ำใส ฆ่าพยาธิ
ตาเผ็ดค่ะ
พริกสวนมือเลยเนาะ คนไทยสวนมือเลยนะครับ ก็สีออกเหลืองๆ เล็กน้อยครับนี่ แซ่บปะ
แซ่บ ตำหน่อยค่ะ
ตำหน่อยๆ เนาะ พี่น้องเรื่องอย่างครับ จีโปม ม่วนเลย มา เดี๋ยวเสร็จ เนาะ คุณจับตรงไหนเนาะจับกับคุณ จับตรงไหนเนาะพี่น้อง มะเขือเทศไงพี่น้องใส่มะเขือเทศไง ครับ ม่วนได้ด้วยกันพี่น้องนี่เอ้ยขอทานพี่น้องแซ่บเนาะ
แซ่บแต่ปอดตำหน่อย
ผักก็หลายพี่น้อง กินเป็นมะเขือ
หอยดอกแล้ว
ช้อนผักชี เข้ากันนะ อร่อยบ่เผ็ดบ่สุดพี่น้อง เอาสุดๆไปเลย กินได้หลายครับพี่น้องกินได้หลาย เอาชมนะ เดี๋ยวปุ่นมันขาดพี่น้อง มา เอาแดงๆ ปื๊ดพี่น้อง นี่ครับ
เอาเส้นใส่อีกได้ปะ
ผมกินสะใจพี่น้องแบบนี้ เผ็ดแล้ว
เกินต้านเกินต้าน
ฮะ
เกินต้าน
บอกแล้ว ลืมบอกฟังแล้วพี่น้องไปงาน ไปกับตากล้องผมนี่แหละเขาเมียผมน่ะเดี๋ยวนะอันคอนเสิร์ตนะมันหมอลำไม่เสียหมอลำก็ปิดแล้ว ถูกเนาะ อยากเลย ครับพี่น้อง โอ้ยแต่เป็นบอกว่าได้พี่น้องมันเผ็ด ที่ว่าผมไม่กินพริกบ่เนาะ ต้องพริกแล้ว
มันเผ็ด จะกิน แซ่บได้ กินกระปุ้นก็แซ่บได้
มีผักเย็นพี่น้อง แดงว่ามี ผักสีแสบเลย
มันสด เอาแค่ลูกชิ้นลงมาแทน จิ้มลงมาแทนเอาลูกชิ้นลงมาแทน
หวานพี่น้อง เพื่อเดียวกินมาแก้เผ็ดนั่นกินแห้งเผ็ด แดงจึ้งครึ่งพี่น้องมาบานเนี่ย ลวกด้วยกันพี่น้อง โอ้ย โอ้ยนะเขียด เนาะ ตากล้องเป็นไงอะ
หูอื้อ หูลูก
เผ็ดอ่ะ น่า นะ เดี๋ยวซื้อตัวกี่ป้มน่ะ น้ำมันแพงกันไปน้อง แพงก็เหนือง้อยอยู่
กัดเลยปะ
บอกเขาบอกแบบ
เผ็ด อืม
นะครับ มันมีศัพท์เนี่ยพี่น้อง น้องนางทางขาครับ ศัพท์นี่ครับศัพท์ในการไปซื้อ นี่น้องนางทางขาเลยพี่น้องเลย
ไปสิหัว
เขียนไหมไม่ไง น้องนางทางขาเนี่ยครับสร้างเขาอ่ะ มันจะมีคันหนึ่ง คันนี้มันแต่งตัวแบบเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเลยพี่น้อง คนนี้ครับรถซาเล้งขาย โอ้โห
อย่าไปกินบอกพี่อ่ะ
ผมบอกว่าพริกผมเนี่ยกึ่งแห้งกึ่งแบบ ดิบดิบพร้อมแห้งพร้อม อร่อยน้อยพี่น้อง ที่เด็ดแล้วพี่น้อง
บอกคือบ่เผ็ด
ตากล้องเผ็ดจนปวดหัวพี่น้อง นึง ผมจะโซ่ให้เบิ้ง ของแดงๆเนี่ยพี่น้อง ผมจะโซ่ให้เบิ้ง
เนี่ยถือเกียรติ
ตามตักหาที่เรื่องตักให้ได้เกียรติ ผมรถมาเลยแล้วกันมัน ที่พวกเป็นที่ตัว
เข้าใจจ้ะ เขียนไปที่โปงจ้ะ
เกียรติจับว่า ดีเลยล่ะ เมื่อกี้มีงานคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพี่น้องผมก็เลยไปตื่น บอกหนังนั้นคนร้ายหลายพี่น้อง ขนาดคนเรืออะไรนี่คนเต็มเลย ขนาดวันจันทร์คนทั้งหลายอยู่ครับ ผมมันเป็นหมอลำเบอร์หนึ่งอีกแหละเบอร์หนึ่งโซเชียลเนี่ย คนติดตามกัน2 ล้าน sub ผมว่า
ไม่หากับเป็นเจ้าของนะ
เนื้อห่างกันเป็นผมนะครับผม FC เพิ่นเหมือนกันนะครับสาวน้อยเพชรลำแพง ขออนุญาตนะครับพาดพิงว่าได้เกิดพาดพิงที่ว่าถึงผมแต่มันก็แม่นที่ดีผมก็ FC เพิ่นนะครับ เป็นไงตากล้อง
หนาวเลยเผ็ดจนหนาว หนาว
อืม เผ็ดหมูนะ
เลี้ยงเอาปะ
อืม
เพิ่นมาไปหาไต่เอา
เยี่ยมเบิดนะทุกคน น้องนางขางขาหนุนทางขายอยู่หน่อย นั่น มา เอาละครับพี่น้อง กะสมมาพาควร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับคลิปต่อไปคลิปหน้าคลิปต่อไป ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเรามารับชมรับเบิ้ง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมนะครับ NuraZabXZab Family ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขทุกคนนะครับขอบคุณครับ